เรื่องย่อละคร ป้อมปางบรรพ์ เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานรักอาบเลือดณป้อมปราการโบราณ ที่พันธนาการดวงวิญญาณร้ายไว้ด้วยจิตอาฆาตพยาบาท จากใจภักดิ์ที่ถูกหักหลัง และมันจะต้องมีคนชดใช้ด้วยชีวิต เพื่อปลดปล่อยบ่วงกรรม ข้ามภพข้ามชาติที่ผูกไว้ด้วยเลือด ความแค้น และความตาย ทุกคืน เข็มหอมจะฝันว่าตื่นขึ้นในนครโบราณ ท่ามกลางสงคราม และเหตุการณ์อันเลือนรางของเมือง แสน คำแก้ว และเอื้องฟ้า ผู้คนที่เธอไม่เคยพบมาก่อนในชีวิต เข็มหอมไปที่บ้านของเลอสัน เห็นกลุ่มโจรกำลังขโมยวัตถุโบราณ จึงรีบเข้าไปห้ามจนถูกทำร้าย แต่แดนธรรมลูกชายของเลอสันเข้ามาช่วยเธอไว้ได้ เข็มหอมรู้สึกเหมือนรู้จักแดนธรรมมานาน เธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในใจของเขา มันเป็นความรู้สึกเดียวกับที่เธอมีต่ออินทนิน พี่สาวของเธอ บุริศผู้กำกับหนุ่มหล่อและผู้จัดละคร ทาบทามให้อินทนินเป็นนางเอกละครย้อนยุคสมัยล้านนา อินทนินบังคับให้เข็มหอมตามไปด้วย กระต่ายผู้จัดการคนสนิท อยากให้อินทนินกับบุริศเป็นแฟนกัน อินทนินจะได้มีความมั่นคงในวงการบันเทิง บุริศขึ้นเหนือไปถ่ายทำละครตามโบราณสถานต่างๆ พอเริ่มการถ่ายทำได้ไม่นาน เข็มหอมก็เริ่มสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในสถานที่นั้น เมคิน อดีตคนรักของอินทนิน เป็นนักค้าวัตถุโบราณ ได้แกะรอยจนพบตำแหน่งที่ซ่อนของป้อมปราการโบราณ ซึ่งเก็บสมบัติล้ำค่าของแผ่นดิน ประเมินมูลค่าไม่ได้ ขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงกับสมบัติ ทันใดนั้นเมืองก็ปรากฏร่างขึ้น ลูกน้องเมคินถูกเมืองฆ่าตาย ขณะที่เมคินหนีเอาชีวิตรอดไปได้ ผู้กองจอมพลเพื่อนสนิทของแดนธรรมและจ่าจืดเข้ามาช่วยสืบคดี แต่ก็ไม่พบเบาะแสของคนร้าย แดนธรรมอยากหาคำตอบว่าทำไมพ่อของเขาถึงต้องเดินทางมาที่นี่ ตลอดเวลาที่แดนธรรมได้ใกล้ชิดกับเข็มหอม ความรู้สึกขุ่นเคืองที่มีต่อเข็มหอม ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความห่วงใย ขณะที่อินทนินยังคงกีดกันแดนธรรมและเข็มหอม ไม่ให้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน โดยที่เธอไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงเคียดแค้นแดนธรรมมากขนาดนี้ ย้อนหลังไปในพุทธศักราช 2058 กองทัพกรุงศรีอยุธยา ยกทัพตีเมืองเขลางนคร แสนทหารเอกแห่งเมืองเขลางนคร รู้สึกว่าศึกครั้งนี้แทบไม่มีโอกาสชนะ เขาจึงใช้ไสยศาสตร์ทำพิธีฆ่าผู้คน ให้เป็นผีเฝ้าป้อมปราการ รักษาสมบัติบ้านเมืองไว้ เมืองคือหนึ่งในคนที่ถูกฆ่า ก่อนที่เมืองจะตาย เขาสาปแช่งและจองเวรจองกรรมกับแสนไปทุกชาติภพ ด้านเอื้องฟ้า ลูกสาวของแม่ทัพท้าวแสงคำ โกรธแค้นที่ต้องพ่ายแพ้ให้แก่คำแก้ว หญิงสาวชาวบ้านผู้ต่ำสัก เธอทนเห็นคำแก้วมีชีวิตอยู่เพื่อเหยียดหยามน้ำใจเธอมิได้ เอื้องฟ้าเข้าไปทำร้ายตบตี และจ้วงแทงคำแก้วอย่างขาดสติ คำแก้วผวาเฮือกสุดตัว ผลักเอื้องฟ้ากระแทกแง่งหิน คมหินทิ่มทะลุหัวใจเอื้องฟ้า ขาดใจตายคาที่ คำแก้วคลานไปกอดลูกน้อยที่เพิ่งคลอดไว้แนบอกแล้วขาดใจตาย แดนธรรม เข็มหอม อินทนิล บุริศ จอมพล และจ่าจืด พยายามหาทางส่งดวงวิญญาณเมืองให้ไปสู่สุคติ แต่ความอาฆาตแค้นของเมืองไม่เคยจางหายไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันต่อได้ในละคร ป้อมปางบรรพ์ ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ทางช่อง 7 HD กด 35